อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์ยูซุฟ อายะห์ที่ 2 นะครับ إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون ความว่าแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานให้แก่เขาเป็นภาษาอาหรับ เพื่อว่าพวกเจ้าจะใช้ปัญญาคิดนะครับ จากภาษาที่มีอยู่หลากหลายบนโลกใบนี้นะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเลือกให้ภาษาอาหรับเป็นภาษาของอัลกุรอานนะครับ และก็ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับ และก็บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็ได้พูดภาษาอาหรับนะครับ ใช้ภาษาอาหรับในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็บรรดาผู้รู้บรรดาอุลามะต่างๆนะครับ ก็ได้เขียนหนังสือได้สั่งสอนผู้คนนะครับ เป็นภาษาอาหรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับมุสลิมนะครับ เราเนี่ยจะต้องพยายามที่จะเรียนรู้ภาษาอาหรับให้สุดความสามารถของเรานะครับ ท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้กล่าวว่า تعلموا العربية فإنها من دينكم นะครับ ความหมายคือพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงเรียนจงศึกษาภาษาอาหรับเถิด เพราะแท้จริงมันคือภาษาอาหรับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากศาสนาของพวกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ดังนั้นเนี่ยมุสลิมทุกคนนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ภาษาอาหรับให้สุดความสามารถนะครับ ดอกเตอร์อุมัรนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นอุสตาดนะครับ เป็นอาจารย์ที่สอนที่สถาบันภาษานานาชาตินะครับ ได้ทำวิจัยนะครับของท่านเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเรียนการสอนภาษาอาหรับในประเทศไทยนะครับ และก็หนึ่งในปัญหาที่ท่านได้ศึกษาก็คือเรื่องของหลักสูตรนะครับ มันฮัจนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยหนังสือเนี่ยอาจจะยากเกินไป พอหนังสือยากเนี่ยมันก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ ภาษาอาหรับเนี่ยมันยาก มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยหลักสูตรเนื้อหาเนี่ยจะไม่ต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นเหมือน ม.1 สมมตินะครับ ม.1 เนี่ยเรียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอขึ้น ม.2 เนี่ยเปลี่ยนเล่มนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันไม่ปะติดปะต่อไม่ต่อเนื่องนะครับ นักเรียนเนี่ยก็เลยจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แล้วก็นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้นักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับในภาษาอาหรับนะครับ ผมก็ตอนจบมานะครับ จบมัธยมมา ซึ่งก็เรียนภาษาอาหรับนะครับ ก็ตั้งแต่ ม.1 แต่ว่าจบมาเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ยังปะติดปะต่ออะไรไม่ค่อยได้นะครับ เกี่ยวกับภาษาอาหรับ ก็ตอนไปเรียนปริญญาโทนะครับ ที่ UIA นะครับ ที่มาเลเซียนะครับ เพื่อนก็ได้ให้ไฟล์หนังสือนะครับ ไฟล์หนังสือเนี่ยเป็นหนังสือ ดุรุสุลลุฆอติลอาระบียะห์ ลิฆอยรินาติกีนบิฮา นะครับ เป็นหนังสือที่ประพันธ์นะครับ แต่งขึ้นมาโดย ดอกเตอร์ฟา อับดุลเราะฮีมนะครับ เป็นผู้รู้ด้านภาษานะครับ ชาวอินเดียนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้ถูกเชิญให้ไปเป็นอาจารย์นะครับ ที่มหาลัยอิสลามมาดีนะห์นะครับ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้เป็น ผอ. ของมะฮัดนะครับ ตะลีมุลลุฆอติลอาระบียะห์ ลิฆอยรินาติกีนบิฮา นะครับ สถาบันการสอนภาษาอาหรับนะครับ ให้กับคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษานะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้เขียนหนังสือนะครับขึ้นมา นั่นคือหนังสือดูรุสนะครับ นี่คือหนังสือที่ท่านเนี่ยได้เขียนขึ้นมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี 3 เล่มนะครับ นี่คือเล่ม 1 นะครับ แล้วก็เล่ม 2 นะครับ แล้วก็เล่ม 3 นะครับ นี่คือเป็นไฟล์หนังสือที่ผมเนี่ยได้ปริ้นมานะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยได้ให้ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็เรียนนะครับจากหนังสือดูรุส และก็ประกอบกับวิดีโอ เพื่อนก็ให้ไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์วิดีโอที่พี่น้องสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะครับ ซึ่งอยู่ในเว็บ LQ Toronto นะครับ อยู่ในเว็บ LQ Toronto แล้วก็นอกจากไฟล์หนังสือแล้วเนี่ยนะครับ ที่เป็นต้นฉบับของภาษาอาหรับนะครับ ในเว็บ LQ Toronto เนี่ยก็ยังมีคีย์นะครับ ยังมีคีย์ นี่คือคีย์นะครับ คีย์เนี่ยจะเป็นหนังสือหรือว่าเป็นคู่มือนะครับ ที่จะช่วยนะครับให้เราเนี่ยได้เข้าใจนะครับหนังสือดูรุสเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจหนังสือดุรุสุลลุฆอติลอาระบียะห์ ลิฆอยรินาติกีนบิฮา มากยิ่งขึ้น ดอกเตอร์ฟาเนี่ยได้เขียนหนังสือนี้ขึ้นมา แล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้เขียนคีย์ขึ้นมาด้วยนะครับ ดอกเตอร์ฟาเองเนี่ยท่านได้เขียนคีย์ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้อนุญาตนะครับ ให้ผมเนี่ยได้แปลคีย์ขึ้นมาเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็คีย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีประกอบทุกเล่มเลยนะครับ เหมือนอย่างเช่นเล่ม 1 ก็จะมีคีย์ของเล่ม 1 นะครับ เล่ม 2 นะครับ เล่ม 2 เล่ม 2 เนี่ยจะหนามากนะครับ เล่ม 2 เนี่ยก็จะมีคีย์ของเล่ม 2 ด้วยนะครับ นี่คือคีย์ของเล่ม 2 นะครับ นี่คือคีย์ของเล่ม 2 แล้วก็เล่ม 3 เนี่ยนะครับ เล่ม 3 ก็จะมีคีย์นะครับของเล่ม 3 ด้วยนะครับ คีย์เนี่ยจะบอกว่าในบทแต่ละบทเนี่ย ดร.ฟา อับดุลรอฮีมเนี่ยต้องการที่จะสอนในประเด็นอะไร ในประเด็นกฎไวยากรณ์อะไรนะครับ นอกจากคีย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี handout นะครับ นี่คือเป็น handout ของเล่ม 1 นะครับ เป็น handout ของเล่ม 1 handout เนี่ยก็จะเป็นเอกสารประกอบ เป็นตารางอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือของเว็บ LQ Toronto นะครับ จัดทำขึ้นมา นี่คือของเล่ม 1 และนี่คือเป็น handout นะครับ ของเล่ม 2 เล่ม 3 นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ผมได้หลังจากที่ศึกษานะครับเล่ม 1 เล่ม 2 แล้วเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าจากที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ภาษาอาหรับเนี่ย มันหลังจากที่ศึกษาจบสองเล่มเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเข้าใจภาษาอาหรับมากขึ้น มันเริ่มที่จะเห็นว่าภาษาอาหรับเนี่ย โครงสร้างนะครับของภาษาอาหรับคือทำงานอย่างไรนะครับ ภาษาเนี่ยมันทำงานมันมีกฎไวยากรณ์เนี่ยอย่างไร ก็เริ่มที่จะพอเห็นโครงสร้าง พอเห็น พอที่จะปะติดปะต่ออะไรได้นะครับ เริ่มรู้สึกว่าสว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในแต่ละเล่มนะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เนี่ย เนื้อหาเนี่ยก็จะต่อเนื่องกันนะครับ จากเนื้อหาง่ายๆ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ แต่ว่านักศึกษานักเรียนเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เข้าใจได้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ศึกษานะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 จบ แล้วก็พร้อมทั้งศึกษาคีย์นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตนะครับ ดร.ฟาที่จะแปลคีย์เนี่ย เพราะว่าคีย์เนี่ย คู่มือเนี่ยมันสร้างความเข้าใจได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็เลยทำขึ้นมานะครับ จัดแปลคีย์ขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ในรูปของภาษาอาหรับนะครับ มาดีนะห์นะครับ นี่คือเล่ม 1 นะครับ เล่มสีฟ้านะครับ และนี่คือเล่ม 2 เล่มสีเขียวนะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 ของภาษาอาหรับมาดีนะห์เนี่ยจะเทียบเท่ากับเล่ม 1 นะครับ จะเทียบเท่ากับเล่ม 1 ในของหนังสือดูรุสนะครับ ดุรุสุลลุฆอติลอาระบิยะฮ์ ลิฆอยรินาติกีนบิฮานะครับ เนื้อหาภาษาอาหรับเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เนื้อหาภาษาอาหรับเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เนื้อหาภาษาอาหรับก็จะเหมือนกันนะครับ กับหนังสือดูรูส เพียงแต่ว่าหนังสือภาษาอาหรับมาดีนะห์เนี่ยจะเพิ่มคีย์เข้ามานะครับ จะเพิ่มคีย์เข้ามา ซึ่งก็คือคีย์นี้นะครับ จะเพิ่มคีย์เข้ามาเนี่ยแทรกในแต่ละบทนะครับ แทรกในแต่ละบทจะมีคีย์ แล้วก็จะเพิ่มคำศัพท์นะครับ ก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาอาหรับ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตามจริงเนี่ยทางเพจเนี่ยคือหมดไปแล้วนะครับ แต่มีพี่น้องเนี่ยได้สั่งมา คือสั่งมาคู่กับเล่ม 2 ด้วยนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อนะครับ จากร้านที่เคยรับหนังสือไปนะครับ หาซื้อแล้วก็ตอนนี้ก็มีอยู่ทางเพจเนี่ยอีกแค่ประมาณ 5 เล่ม ประมาณ 5 เล่มนะครับ ซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยวก็มีพี่น้องหลายท่านก็สนใจสอบถามเข้ามา แล้วก็บางร้านที่รับหนังสือไปเนี่ยก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์ต่อไปก็อาจจะมีการพิมพ์นะครับในครั้งที่ 2 และอินชาอัลลอฮ์ก็ครั้งต่อๆ ไปนะครับ แล้วก็สำหรับหนังสือนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนังสือที่จะสอนนะครับไวยากรณ์เบื้องต้นนะครับไวยากรณ์เบื้องต้น แล้วก็เนื้อหาเนี่ยถูกออกแบบมาในรูปที่เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย แล้วก็เนื้อหาหลักเนี่ยก็จะอยู่ในบางทีในรูปแบบบทสนทนา หรือว่าเรียงความสั้นๆ นะครับ แล้วก็จะมีสอนในเรื่องของกฎไวยากรณ์ต่างๆ เนี่ยนะครับ จะอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดเนี่ยก็จะหลากหลายนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยก็จะหลากหลายนะครับ ก็สำหรับเล่มหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยก็ได้สอนจบหมดทั้งเล่มแล้วนะครับ พี่น้องสามารถเรียนตามได้เลยนะครับ จากทางเพจภาษาอาหรับหนังสือมะดีนะห์ หรือว่าช่อง YouTube ภาษาอาหรับมะดีนะห์ ซึ่งจะมีสอนนะครับทุกหน้าเลยนะครับ และก็เฉลยทุกแบบฝึกหัดนะครับ เฉลยทุกแบบฝึกหัด แล้วก็จะมีเอกสารประกอบ หรือว่า handout นะครับ เหมือนชิ้นนี้ เอกสารประกอบนะครับ handout พี่น้องก็สามารถที่จะไปโหลดได้เลยนะครับ เอกสารประกอบเนี่ยที่ได้ทำไปเนี่ย ตอนนั้นมีเล่มหนึ่งเนี่ยประมาณ 70 กว่าหน้านะครับ พี่น้องสามารถไปโหลดฟรีได้นะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็หวังว่าหนังสือภาษาอาหรับมะดีนะห์นะครับจะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จะช่วยนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยได้เข้าใจนะครับ ภาษาอาหรับมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ หวังว่า อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ช่วยดูอานะครับ ผมอยากจะให้หนังสือนะครับ ดุรุสุลลุฆอติลอาเราบียะห์ ลิฆอยรินติกินบิฮาเนี่ยนะครับ คือทั้งต้นฉบับเนี่ยมีสามเล่มนะครับ ต้นฉบับเนี่ยมีสามเล่มนะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 แล้วก็เล่ม 3 เนี่ยนะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เนี่ยนะครับ อยากจะทำเป็นภาษาอาหรับมะดีนะห์เนี่ยออกมาทุกเล่มนะครับ จะทำก็คือว่าเหมือนเล่ม 1 เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองเล่ม เล่ม 2 ก็จะแบ่งเป็นสองเล่ม เล่ม 3 ก็จะแบ่งเป็นสามเล่ม ก็ถ้าครบชุดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกเล่มนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ จะสร้างความเข้าใจนะครับ ด้านภาษาอาหรับเบื้องต้นไปจนถึงภาษาอาหรับระดับกลางนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ แล้วก็ในเว็บ LQ ในคลิปวิดีโอที่ผมเรียนนะครับ บราเดอร์อาซิฟคนสอนเนี่ยก็บอกว่าหากว่าจบนะครับทั้งสามเล่มเนี่ยนะครับ ดูรุสทั้งสามเล่มเนี่ย ก็ถือว่าได้เรียนภาษาอาหรับ กฎไวยากรณ์เนี่ยครอบคลุมประมาณ 80% ของกฎไวยากรณ์ภาษาอาหรับนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ขอจากพี่น้องนะครับ ช่วยดูอาให้ ถือว่าเป็นภารกิจของชีวิตนะครับ ขอให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็หากพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจ หรือว่าทางตัวแทนจำหน่าย หรือว่าร้านหนังสือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจบนะครับ ต่อไปเล่ม 2 เนี่ยก็จะมีการทำวิดีโอขึ้นมานะครับ มีการทำวิดีโอ มีการทำ handout นะครับ คู่มือต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะประกอบเล่ม 2 เนี่ยนะครับ ให้พี่น้องสามารถที่จะเรียนตามได้นะครับ ก็จะเหมือนเล่ม 1 ซึ่งก็คือจะสอนทุกหน้า เฉลยทุกแบบฝึกหัด แล้วก็จะมีเอกสารประกอบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.